ฉันนั่งเรือข้ามฟากจากท่าเรือดินแดงไปท่าเรือราชวงศ์เพื่อกินลูกชิ้นป้าเล็ก พูดแล้วจะหาว่าเวอร์เกิน เกินไปจริงๆค่ะ ไม่ใช่ฉันนะ แต่เป็นปูอัดทอดแผ่นเท่าฝ่ามือของคุณป้า ที่บางกรอบเคี้ยวเพลินสุดๆ เดี๋ยวหาว่าโม้ลองฟังเสียง
อืม อืม กรอบ อร่อย อืม กรอบอร่อยอ่ะ
มีใครให้กรอบกว่านี้อีกไหมอ่ะ และป้าเล็กขายแค่สามแผ่นสิบถูกมาก มาแล้วก็อย่าพลาดลูกชิ้นปลาล่ะ ปกติเราไม่ค่อยชอบกินลูกชิ้นปลานะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นคาวเนาะ แต่ป้าเล็กการันตีค่ะ บอกว่าไม่คาวไม่คาว และฉันก็เป็นคนประเภทไม่เชื่อใครง่ายๆซะด้วยอะค่ะ ก็เลยสั่งมาเลยจ้า
นี่น้ำจิ้มราดมาแบบฉ่ำๆ
ฉันดีใจมาก คุณป้าไม่โกหก
น้ำจิ้มอร่อย อร่อย อร่อยค่ะ อืม
มันอร่อยไม่มีกลิ่นคาวจริง กินกับน้ำจิ้มสูตรของป้าเล็กที่หวานนำเปรี้ยวตาม เผ็ดนิดๆ อร่อยลงตัว ในโถน้ำจิ้มของคุณป้าที่เห็นพริกลอยเยอะๆ อย่าเพิ่งตกใจไปนะว่ามันจะเผ็ด คนกินเผ็ดไม่เก่งยังกินได้แบบสบายๆ ใครผ่านมาแถวท่าเรือราชวงศ์ก็มาตามรอยกันได้ค่ะ ที่ร้านลูกชิ้นป้าเล็ก